ดาราดังดีกรีหมอ สารภาพเรื่องอัพค่าตัว แพงฉ่ำกว่าดาราเบอร์ต้น หลายคนก็รู้จักเขาคนนี้จากการเป็นนักร้อง ริท เรืองฤทธิ์ศิริพานิชหรือว่าริทเดอะสตาร์ ตอนนี้เป็นถึงดีกรีคุณหมอเรียกว่าหมอฤทธิ์ เราจะเห็นเขาในวงการบันเทิง ซึ่งก็ไม่ทิ้ง แถมมีธุรกิจคลินิกเสริมความงาม ล่าสุดนั้นหมอฤทธิ์ได้ออกรายการ G-Talk EP 20 ช่อง YouTube 3D Channel มีบางช่วงนั้นเผยถึงเรื่องราวในอดีต เคยตั้งค่าตัวเอง โดยบอกว่ามีช่วงที่ passion แรงมาก อยากเป็นหมอ อยากช่วยคน อยากรักษาคนไข้ให้ได้เยอะๆ passion แรงมาก ต่อให้วงการนี้เย้ายวนแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ตอนนั้น ก็เลยเกิดคอนเสิร์ตอำลาที่ทุกคนแซวว่าอำลาที่ไม่ได้อำลา แต่ผู้จัดการก็โทรมาบอกมีงานติดต่อมาวันเสาร์รับไหม ลองรับไหม ค่าตัวตอนนั้นก็โอ้โหฉ่ำ นี่จะบอกว่าพูดเลยนะ เพราะว่าออกจากบ้านนั้นแล้วพวกเธอก็ไม่รู้ ฉันคิดค่าตัวของฉันเอง ฉันไม่ได้ใช้ค่าตัวที่บริษัทคิด คือบริษัทจะมี rate card ตรงกลางที่ทุกคนต้องขายของตามราคานั้น ของฉันฉันคิดตามราคานั้น ฉันก็บวกฉ่ำ ฉันแพงกว่าดาราเบอร์ดังๆกี่คนก็ไม่รู้ แต่ฉันแพงฉ่ำ แล้วมันก็มีคนจ้างทุกอาทิตย์ เดือนละ8ครั้ง เสาร์และอาทิตย์